คนของวิหารทำเรื่องชั่วร้ายมากมายขนาดนี้ฝ่าบาทยังไม่ทรงเอาผิดพวกเขาเหรอ ระวังคำพูดของเจ้าด้วยนะ <laughs> อาเคนาเตนยอมเจ้าเกินไปแล้วทำให้เจ้า <laughs> กล้าที่จะพูดอะไรก็ได้ <laughs> แน่นอนว่าเสด็จพ่อทรงอยู่ข้างอาเตน แต่พวกเจ้าคิดว่าจะลงมือกับวิหารได้ง่ายๆงั้นหรือ เหตุผลที่วิหารอามุนยังอยู่ต่อได้ และสามารถกดขี่ข่มเหงราชวงศ์คืออะไร ความเชื่อในเทพอามุนไหลเวียนอยู่ในสายเลือดของชาวอียิปต์ทุกคน อาเตนอยากลงมือกับวิหารเพื่อจัดการกับความเชื่อที่ยังรากลึกนี้ อีกอย่างเจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุผลของเขาคืออะไร เจ้ายังไงล่ะ เอ๊ะ เขาคิดว่าวิหารโจมตีเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นการดูหมิ่นราชวงศ์ แต่พวกเจ้ามีหลักฐานหรือ คนพวกนั้นที่พาตัวเจ้าไปลอบสังหารเจ้าก็ตายหมดแล้ว ไม่มีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับวิหารเลย การรับมือกับวิหารในสถานการณ์เช่นนี้ก็เหมือนกับเอาไข่ไปกระทบหิน เช่นนั้นจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ แล้วพวกคนบริสุทธิ์ที่ตายไปอย่างเปล่าประโยชน์ล่ะ แล้วที่จะแก้แค้นให้คนที่ทำร้ายเด็กของข้าล่ะ อ๋อ ข้ากับเสด็จพ่อไม่ได้อยากห้ามเจ้าไม่ให้ไปชำระบัญชีกับวิหาร แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา รอให้อาเตนแข็งแรงอีกสักหน่อย มากพอที่จะครองบัลลังก์ของเสด็จพ่อได้ เขาก็จะมีผู้สนับสนุนเพิ่มขึ้นเอง นั่นจึงจะเป็นเวลาที่พวกเจ้าควรลงมือ อาเตนในเมื่อตื่นแล้ว ก็เกลี้ยกล่อมชายาของเจ้าเถอะ ข้ากลับก่อนล่ะ ข้าไม่สามารถปิดบังอะไรท่านพี่ได้เลย อาเคนาเตน การแก้แค้นของฮัตทา เราไม่สามารถล้างแค้นได้หรอ ฮะ ข้าเกลียดเรื่องแบบนี้ เจ้าอย่าร้องไห้สิ อย่าร้องสิ นาเฟตี ข้าไม่อยากเห็นเจ้าเศร้ามากที่สุดเลยนะ ไม่ร้องแล้วนะ จึ๊บ ที่จริงข้าคิดวิธีออกแล้ว แต่ท่านพี่อยู่ที่นี่ ข้าไม่สามารถบอกได้นะ จริงเหรอ จะมีวิธีอะไร ในเมื่อวิหารมีความหยิ่งผยองมากขนาดนี้ แต่แน่นอนว่าเราไม่มีหลักฐานว่าพวกเขาดูหมิ่นราชวงศ์ เช่นนั้นข้าจะสร้างมันขึ้นมาเอง ข้าเตรียมหมากให้วิหารด้วยตัวเองแล้ว เจ้าจะจัดงานเลี้ยงในวังหรือ พะยะค่ะ ครั้งนี้ต้องเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่ทำให้นาเฟตีกลับมาได้อย่างปลอดภัย ลูกหวังว่าจะมีการเฉลิมฉลองที่ดี เจ้าคงไม่ได้จงใจก่อเรื่องไม่ดีใช่หรือไม่ เสด็จพ่อทรงคิดมากไปแล้วพะยะค่ะ ลูกสัญญาว่าจะทำให้แขกมีความสุข จะไม่ให้มีข้อผิดพลาดเลยแม้แต่น้อย 3 วันต่อมา เจ้าบอกว่าองค์ชายอเคนาเตนจัดงานเลี้ยง เจาะจงข้าด้วยงั้นหรือ ขอรับไม่เพียงแค่นั้น ยังมีท่านเทพีด้วยขอรับ ท่านเทพีเหรอ องค์ชายน้อยคิดจะทำอะไรกันแน่ ไม่ได้ ข้าต้องไปถามท่านเทพี จากนั้นค่อยตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ ฮะ นักบวชสลาโม ไปแจ้งข้าขอเข้าพบท่านเทพี ท่านเทพีทรงคาดการไว้แล้ว เจ้าค่ะว่าท่านจะมา ให้เราถามท่านหนึ่งประโยคก่อนที่จะถ่ายทอดคำทำนายของนาง ถามอะไร เมื่อต้องสังเวยตามพระประสงค์ของวิหารนักบวชลาโมจะเลือกอะไร แน่นอนว่าสิ่งที่มีความสำคัญเหนือวิหาร ถ่ายทอดพระราชสาวนีของท่านเทพี ต้องเข้าร่วมงานเลี้ยงในวังครั้งนี้ ท่านเทพีจะเสด็จไปกับท่าน โปรดเตรียมกำลังคนและของกำนัลให้พร้อม อย่าลืมว่าต้องเตรียมด้วยตนเองล่ะ ต้องการให้ข้านำคนไปงานเลี้ยงในวังให้เพียงพองั้นหรือ หรือว่าองค์ชายน้อยคิดจะทำอะไรที่งานเลี้ยงในวัง เหมือนว่าจะมีการสังเวยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ช่างเถอะพวกนั้นก็เป็นแค่หมาก สังเวยและบ่มเพาะก็พอ พะยะค่ะ กระหม่อมจะไปเตรียมตัวเดี๋ยวนี้ ไปแล้วหรือ เพคะ ลำบากแล้วนะ พวกเจ้าไปพักเถอะ ตอนนี้ข้ายังไม่ต้องการใครนะ เพคะ ออกมาเถอะพวกนางไปแล้ว วันนี้ขอบคุณมากเลยนะ ข้ารู้ว่านักบวชนั่นต้องสงสัยและมาหาเจ้าเพื่อยืนยัน หากเขาไม่ไปงานเลี้ยงของข้าก็เปล่าประโยชน์ ช่วยเหลือเจ้ามามากมายขนาดนี้ เจ้าจะขอบคุณข้าเช่นไรล่ะ รู้อยู่แล้วว่าเจ้าไม่ปล่อยข้าไปแน่ ว่ามาสิต้องการอะไร <laughs> ข้าอยากพบนาเฟตีตามลำพังน่ะ เจ้าคิดจะทำอะไร ข้าขอเตือนเจ้านาเฟตีเป็นพระชายาของข้าและเจ้าจะแย่งไปไม่ได้นะ <laughs> ข้าแค่อยากพบนางและอยากจะเตือนนางล่วงหน้าเสียหน่อย ดูจากอนาคตที่ไม่สดใสของเจ้าแล้ว เตือนล่วงหน้าเกิดอะไรขึ้น ไม่สามารถบอกเจ้าก่อนได้ล่ะ ข้าหวังว่าครั้งนี้จะแตกต่างออกไปจริงๆ เทพีในวิหารอยากพบข้าเหรอ ใช่ นางต้องการบอกเจ้าโดยตรง ข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรับปากนางนะ ช้าก่อนวิหารไม่ใช่ศัตรูของเราเหรอ ทำไมเจ้าถึงติดต่อกับเทพีของศัตรูล่ะ ข้าไม่สามารถอธิบายให้เจ้าฟังอย่างละเอียดได้นะ พูดได้ว่านางนั้นแตกต่าง แตกต่างนะ ที่แท้ยังมีคนอื่นที่ไม่ใช่ฉัน ที่ทำให้เขารู้สึกแตกต่าง ชิ ทำไมจู่ๆหัวใจฉันถึงได้รู้สึกแปลกๆนะ หรือว่าจะเป็นลมแดด แต่ว่าเทพีน่ะ ฟังดูแล้วศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ เจ้าอย่าคิดมาก เทพีศักดิ์สิทธิ์อะไรกัน ไม่เข้ากับนางเลย หากไม่ใช่เพราะความสามารถในการทำนายของนาง ความศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ไม่เหมาะสมกับนางจริงๆ คำทำนายเหรอ ใช่ นางสามารถล่วงรู้บางสิ่งได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ดังนั้นตอนนั้นข้าจึงมักเสียเปรียบนางนะ <laughs> เอ๊ะ ในอียิปต์โบราณมีคนสามารถทำนายได้จริงๆเหรอ หรือว่าฉันจะถามวิธีกลับบ้านกับเธอได้ไหมนะ เทพีท่านนั้นอยากพบข้าเหรอ เมื่อไหร่วันนี้หรือพรุ่งนี้อะ ทำไมจู่ๆเจ้าถึงรู้สึกตื่นเต้นล่ะ เออ <laughs> เทพีทำนายอยากพบข้าใครได้ยินก็ต้องตื่นเต้นไม่ใช่เหรอ ก็จริงในเมื่อเจ้าร้อนรนเช่นนี้ หลังจากฝึกเสร็จข้าจะให้เฮเลมบลูคุ้มกันเจ้าไปที่นั่นก็แล้วกันนะ เอ๊ะ เจ้าไม่ไปด้วยกันเหรอ ทำไมล่ะ เจ้าไม่อยากห่างจากข้าหรือ ฮะ คิดเข้าข้างตัวเองให้น้อยหน่อยเถอะ ข้าแค่เคยชินเท่านั้นน่ะ การเคยชินกับสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ดีโปรดรักษามันไว้ด้วยนะ น่าเสียดายที่ข้าต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกอย่างที่นี่เหมาะสมสำหรับงานเลี้ยง จึงไปไม่ได้จริงๆ ไว้ครั้งหน้าดีหรือไม่ ตามใจเจ้ารีบซ้อมเถอะ บางทีนางอาจไม่รู้ตัวว่าทัศนคติของนางที่มีต่อข้าอ่อนลงเรื่อยๆแล้ว นาเฟตีอีกไม่นานเจ้าจะเป็นของข้าอย่างแท้จริง จริงหรือไม่ สวัสดีข้าคือ ทำความเคารพพระชายาเทพี ทรงรอท่านอยู่ข้างในนานแล้ว เชิญพระชายาเสด็จเข้าไปคนเดียวได้เลยเพคะ ข้าคนเดียวเหรอ เช่นนั้นก็รบกวนแล้ว ดูจากท่าทางของพวกเธอแล้ว เทพีคงจะคาดการณ์การมาถึงของฉันแล้วสินะ ฮะ ฮะ นาเฟตีในที่สุดก็ได้เจอเจ้าล่ะ นี่มันสถานการณ์อะไรนะ